การเราบอกตรงว่าการขายบริการเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบต้องใจแบบสุดๆแล้วนะมันสุดๆแล้วแบบถึงมาทำกันนะ
ครับ
มันไม่ใช่คือเราเป็นผู้ชายด้วยเอาตรงๆเราว่าศักดิ์ศรีของผู้ชายเนี่ยมันมากกว่าผู้หญิงนะในความคิดของเราอะนะ
ใช่
ไม่มีสวยเหรออย่างเงี้ย
บางทีเขาก็มีแบบเด็กถิ่นเขามาขอ20อะไรเงี้ยเราก็ให้เขาไป
โอ้โหเหรอแล้วก็ให้
ครับ ครับ
แล้วบอกได้ไหมว่ารอบนึงไปนะเท่าไหร่
ถ้าเกิดค่ำๆหน่อยก็
เที่ยวมั้ยจ๊ะพี่จ๋า
สวัสดีค่ะหนิงเอลี่นะคะรู้สึกว่าห้องจะคุ้นๆใช่ไหมคะสถานที่เดิมๆตอนนี้หนิงก็กลับมาเล่าเรื่อง ตีแผ่การค้าบริการทางเพศเหมือนเคยที่ตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดคลิปนะคะการที่หนิงตีแผ่เรื่องราวการค้าบริการทางเพศนะคะด้วยการเอาเรื่องของคนนู้นคนนี้มาตีแผ่นะคะหนิงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะคะและหนิงหวังว่าเรื่องของน้องพลอยนะคะที่ได้เล่าไปแล้วนะคงเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะคะแต่หนิงรู้สึกดีใจมากนะคะที่มีน้องคนหนึ่งเขาติดต่อมาหาหนิงแล้วบอกว่าฟังเรื่องของพี่พลอยแล้วเนี่ยเรื่องของน้องพลอยนะคะทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าไปประเทศประเทศหนึ่งนะคะเขาก็เปลี่ยนความคิดเลยค่ะซึ่งตอนแรกก็กำลังจะไปอยู่แล้วกำลังใกล้จะเดินทางแล้วนะคะเขาอยู่ๆเขาเปลี่ยนใจเขาไม่ไปนะก็ดีใจนะคะที่อย่างน้อยช่วยเหลือคนได้หนึ่งคนแค่นี้หนิงก็ happy แล้วนะคะโอเควันนี้หนิงจะขอพูดถึงน้องคนหนึ่งนะคะอันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องผู้ชายขายบริการนะคะบอกก่อนนะคะว่าอันนี้ต้องแบบขอโทษอย่างแรงนะไม่ได้เอามาปู้ยี่ปู้ยำไม่ได้เอามาประจานนะคะแต่อยากให้เห็นแง่มุมต่างๆของคนที่เขาเข้ามาทำอาชีพเนี่ยแล้วเขามีความรู้สึกยังไงเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงต้องทำอะไรทำให้เขาต้องมาอยู่ในเส้นทางนี้นะคะ นิ้งผ่านไปในสถานที่แห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งยืนเรียกแขกอยู่ข้างถนนนะคะก็คือเราเนี่ยขับรถผ่านไปขอไม่บอกแล้วกันนะคะว่าเป็นที่ไหนตรงนั้นหนิงถือว่าเป็นออฟฟิศเป็นที่ทำงานของเขาก็จะไม่ก้าวล่วงไปนะคะแต่ว่าการเรียกแขกข้างถนนหนทางเนี่ยหนิงเชื่อว่ามีหลายแห่งในกรุงเทพนะคะมีเยอะมากเป็นที่รู้ๆกันอยู่ของนักเที่ยวนะคะ เนี่ยสถานที่แห่งเนี้ยหนิงไปกับเพื่อนนะคะขับรถผ่านไปแล้วน้องคนหนึ่งอะค่ะ หน้าตาดีมากหล่อเหลาแบบยังวัยรุ่นอยู่เลยนะคะแต่งตัวดีด้วยนะคะ ออกมายืนข้างถนนแล้วแบบโค้งคำนับเหมือนกับว่าเรียกแขกอะคือเรียกเราให้หยุดใช้บริการ เพื่อนหนิงก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากสัมภาษณ์ไหมอยากรู้ไหมว่าเพราะอะไรเขาถึงมาทำงานแบบนี้ลองไปสัมภาษณ์ดูสิหนิงก็เลยเกิดความสนใจเพราะว่าอันเนี้ยมันคือเป้าหมายที่หนิงอยากเจออยู่แล้วนะคะก็เลยลงไปถามน้องเขาว่า แรกๆก็ถามว่าน้องคะขอโทษนะยังน้องทำงานใช่ไหมน้องก็บอกใช่เขาทำงานหนิงก็เลยถามว่าแล้วคิด ราคาเท่าไหร่ยังไง น้องเขาก็บอกว่า600 บาทโอ้โหตอนแรกตกใจนะนึกก็ฟังผิด600 บาทคือแม่งถูกมากอ่ะอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะแบบคือที่บอกว่าถูกมากเพราะอะไรวะหนิงขายตัวมานะ หนิงก็ยังไม่เคยเรียกราคานี้นะแล้ว1,000หนิงก็ไม่เอาแล้วว่าง่ายๆนะแล้วที่สำคัญคือหนิงไม่เคยขายในเมืองไทยนอกจากธัญญะที่มันได้ค่าตัวอย่างชั่วคราวก็ 3,000 นะคะในยุคของหนิงเมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้วเมื่อก่อนค่าตัวแพงกว่ายุคนี้นะยุคนี้ถูกมากเลยก็ไม่เข้าใจอ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนขายมากขึ้นตัวเลือกมากขึ้นราคามันก็เลยดั้มลงมาดั้มลงมานะคะ โอเคนิ้งก็เลยถามน้องเขาว่า600 บาทเนี่ยทำอะไรได้มั่งน้องเขาก็เลยบอกจนกว่าจะเสร็จ โอ้โหพอบอกจนกว่าจะเสร็จนิ้งก็เลย พอบอก600 บาทปุ๊บหนิงก็เลยคุยว่าเอางี้ได้ไหมคะน้อง เดี๋ยวพี่ขอเวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงพี่จะจ่ายให้ 1,000 บาทแล้วขอตั้งกล้องคุยแต่ว่าไม่ถ่ายหน้านะคะเอาแค่เสียงอย่างเดียว น้องเพราะว่าหนิงอะบอกกับน้องเขาว่าพี่อยากจะให้เรื่องนี้มันเป็นประโยชน์กับสังคมอยากกับใครหลายคนที่เพราะอะไรทำไมคุณถึงมาทำอาชีพนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน้องก็เลยแบบเขาดูทางเขาก็หนักใจนะคะแล้วเขาก็อยากให้ข้อมูลเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ผมไม่เอาค่าตัวแล้วกันนะคะแต่ว่า ผมจะให้ข้อมูลพี่แต่ผมจะไม่ให้พี่เอาเสียงและ หมายถึงจะเป็นเงาเป็นอะไรก็ได้น้องเขาไม่ต้องการให้เรามาตีแผ่ไม่ต้องการให้เอามาเปิดเผยแต่เขายินดีให้ข้อมูล หนิงก็อ่ะโอเคก็ยังดีนะคะอย่างน้อยหนิงจะได้รู้ว่าหลากหลายความคิดของคนที่มาขายอ่ะแต่เดี๋ยวสักพัก ประมาณสัก กลางๆคลิปจะมีน้องอีกคนหนึ่งอันนี้เขายินดีเปิดเผยเสียงแต่หนิงขอไม่ถ่ายหน้าเขานะคะ เอาน้องคนนี้ก่อน น้องคนนี้หนิงขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ หนิงถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงมาทำเขาบอกว่ามันเกิดจากโควิดคือน้องเนี่ยเขาขายบริการอยู่แล้วอายุ21ปีจริงๆแล้วเขามีร้านทำนะคะก็คือเขาอยู่ที่ สีลมนะคะทีเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดบาร์มันปิดนะคะขับบาร์ปิดหมดเลยและประเทศปิดชาวต่างชาติไม่มีน้องจึงไม่สามารถที่จะทำงานที่ร้านได้เขาก็มีรายจ่ายนะคะคือเขามี เขาเรียนนะคะเรียนมหาลัยอยู่ปีหนึ่งแล้วเขาก็ต้องส่งรถนะคะเพราะว่าช่วงที่เขาทำงานเนี่ยเขาซื้อรถมาส่งรถส่งคอนโดแล้วก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แต่ที่แบบพีคแบบนั้นคือแบบรู้สึกประทับใจมากคือน้องมีลูกอะค่ะลูกเขาอายุ2 ขวบนะคะเขาบอกเขาเลิกกับเมียเขาแล้วเขาก็ไม่ต้องการให้ลูกเนี่ยไปอยู่กับเมียเขาเลยเอามาเลี้ยงเองนะคะ นี่ก็โอ้โหเฮ้ยหาเงินเลี้ยงลูกด้วยเหรอเนี่ยคือเขาบอกเขามีภาระเยอะมากเขาไม่รู้ทำไง เขาจะให้เขาทำยังไงในเมื่ออาชีพของเขาคือเขาอยู่ในบาร์นะคะแต่พอบาร์ปิดมันไม่มีแขกอ่ะเขาก็เลยต้องมาทำแบบเนี้ยแล้วหนิงก็ถามว่าแล้วการมายืนอย่างเงี้ยได้วันหนึ่งมันหลายรอบเหรอมันได้กี่รอบนี่เขาก็พอได้เงินนะก็คือวันหนึ่ง 2-3 พันคือวันหนึ่ง 5-6 รอบ 5-6 รอบแล้วคือในความคิดของหนิงคิดว่าเฮ้ยผู้ชายแม่ง 5-6 รอบนี่แม่งต้องแข็งตลอดเวลาเปล่าวะ คือถ้าไม่แข็งมันก็ทำงานไม่ได้ใช่ป่ะแล้วเขาทำได้ยังไงอ่ะหนิงก็ถามเขาตรงๆนะเขาก็บอกว่าเขาก็ทำได้นะคะแล้วที่สำคัญคือน้องรับแขกทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะหนิงบอกอ้าวไปทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเหรอเขาบอกมันคืองานครับพี่ผมมาที่เนี่ยผมต้องการเงินผมไม่ได้สนหรอกว่ามันจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรืออะไรคือผมได้หมดเขาหาเงินจริงๆพอเขาพูดแบบนี้ปั๊บเนี่ยหนิงนึกถึงตัวเองนะคะเมื่อตอนที่หนิงอยู่ไม่ว่าจะเป็นบาเลนหรือที่เป็นญี่ปุ่นก็แล้วแต่เวลาเรามีลูกค้าเนี่ยที่ต้องการผู้หญิง2คน3คนเนี่ยหนิงก็สนองนะเนื่องจากว่าหนิงคิดว่ามันคืองาน และการที่หนิงเอาเพื่อนไปร่วมด้วยเนี่ยไปร่วมแชร์เนี่ยค่ะมันเหมือนเป็นการ save ตัวเราด้วยนะคะก็คือเราไม่ต้องทำงานหนักและค่าตัวเนี่ยมันก็ได้เท่ากับมาคนเดียวอยู่แล้วนะคะอย่างที่หนิงเคยเล่าตอนอยู่บาเลนไปกับไอเดวิดแล้วเอาผู้หญิงไปอีก2คนรวมหนิงเป็น3อ่ะเราก็ทำงานกันทั้งชุดไทยนะคะหนิงถือว่าโอเคก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะคะอันนี้คือมันคืองานหนิงไม่ได้มองถึงว่ามันเป็นเรื่องลามกจกกระเปดมันเป็นเรื่องสกปรกหรือเรื่องราคาอะไรมันคืองานเราเลือกแล้วน้องก็ตอบว่าพี่ครับมันคืองานผมเลือกที่จะทำอาชีพแบบนี้ผมก็ต้องทำ โอเคหนิงก็เขาบอกเขาเนี่ยมาเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามาทำตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะโอเคนะเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมาทำตรงนี้เขามาทำช่วงโควิดทีเนี้ยคนที่เขาเคยขายอยู่ย่านนี้อยู่แล้วก็มีผู้ชายเยอะอยู่นะคะบอกเลยนะโซนนี้มีผู้ชายล้วนๆเลยนะ เขายืนจับแขกอยู่ตรงเนี้ย ด้วยความที่น้องเขาวัยรุ่นกว่าหน้าตาดีกว่าและอาจจะใหม่ในย่านนั้น มันจึงทำให้คนอื่นๆที่ยืนขายอยู่ก่อนแล้วเนี่ยก็มาหาเรื่องเขาบางทีก็โดนตีนะนี่มาห้ามมีการแบบมาตีกันด้วยเหรอคือน้องเขาก็บอกว่าผมก็เลือกพยายามเลือกอยู่ที่สว่างแต่เอาตรงๆนะจุดที่น้องเขายืนอยู่นะคะมันก็ไม่ได้มืดนะมันก็มีแสงไฟแล้วไปอีกนิดนึงมันก็จะมีแบบ คือ แหมจะบอก เดี๋ยวบอกนี้มันก็ชัดเจนไปนะมันก็มีคนทำงานอยู่ในละแวกนั้นคนน้องเขาบอกว่าถ้าเวลาเขาถูกเขาเคยโดนไล่ตีนะถูกคนแถวนั้นไล่ตีแล้วน้องเขาก็วิ่งเขาบอกอย่างนี้ก็โดนทีเดียวล่ะโดนหมัดเดียวเนี่ยแล้วก็ เขาก็วิ่งไปขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยดังนั้นน้องจึงยืนในสถานที่ที่ค่อนข้างจะมีคนทำงานอยู่ในละแวกนั้นนะคะพลุกพล่านนิดนึงไม่ได้พลุกพล่านมากนะคะ เขาบอกว่า เขาคือคนที่เขายืนขายอยู่ก่อนเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยรายได้ไม่ได้งานกันเนี่ยเพราะคนนี้มาเนี่ยวันหนึ่ง 5-6 รอบเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเงี้ยน้องเขาก็บอกเขาจะมายืนเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะอาทิตย์หนึ่งจะมาแค่2วัน3วันบางทีบางอาทิตย์ก็ไม่ได้มานะคะแล้วเขาก็ได้ 5-6 รอบก็ได้เงินไป 2-3 พันบาทนะบางทีก็มีพิเศษลูกค้าบางคนก็ให้1,000อะไรเงี้ย นี่ถามว่าแล้วการไปอย่างเงี้ยเคยมีลูกค้าทำร้ายไหมเขาบอกไม่เคยนะยังไม่เคยเจอแบบไม่มีแขกมาตีอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่าถามว่าซาดิสวิตฐานน้องบอกก็มีทุกรูปแบบที่ไปรับนะเขาพูดกับหนิงแบบนี้นะพี่ผมโดนแบบเหี้ยๆแบบสัสๆเลยอะแขกบางคนนะ ให้ผมยืนเยี่ยวกอกปากผมก็ทำนะแล้วแบบให้ผมแบบตบตีมันก็มีนะคนแบบคือลูกค้าเป็นซาดิสน้องก็รับหมดนะคะเพราะว่า ได้เงินเขาบอกว่ามันได้มากกว่าปกติด้วย เขาก็ทำเขาบอกหนิงเองนะว่าบางทีผมก็ไม่อยากทำนะผมว่ามันป่าเถื่อนแล้วมันรุนแรงไป แต่ด้วยที่มันคือ ฝ่ายถูกกระทำอ่ะเขามีความสุขกับการได้ถูกกระทำขนาดนั้นนะคะน้องก็เลยยินดีทำหนิงฟังแล้วหนิงก็รู้สึกโอ้โห มัน ผู้ชายนี่มันเป็นอะไรที่ หนิงว่าในความคิดส่วนตัวหนิงว่าศักดิ์ศรีของผู้ชายเนี่ยมัน น่าจะมากกว่าผู้หญิงถ้าคิดที่จะต้องมาขายตัวนี่นั่นหมายความว่าคนนี้ต้องแบบสุดๆแล้วอะถึงได้มายืนตรงนี้นะคะ แล้วโอเคนิงก็ถามอีกว่า เงินที่ได้มาเนี่ยเอาไปทำอะไรมั่งเขาก็บอกให้พ่อให้แม่นะก็แบ่งแต่ให้ไม่เยอะเพราะว่า ถ้าเขาให้พ่อให้แม่เขาเยอะเนี่ยเดี๋ยวทางบ้านจะแปลกใจว่าเขาหาเงินมาได้ไงแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปเลี้ยงลูกลูกเนี่ยให้แม่เลี้ยงไงคะดังนั้นเขาต้องจ่ายเงินให้แม่แล้วก็คือหมายถึงค่าเลี้ยงลูกนะ นี่ว่าเขาก็เป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบนะคะแล้วน้องอายุ21เองเขาบอกว่าเขาคงทำไม่นานถ้าเขาเรียนจบแล้วเนี่ยเขาก็จะออกจากอาชีพนี้นะเขาบอกหนิงเลยนะคะว่าเขาขอทำถึงอายุ27เขาส่งรถส่งอะไรหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ตัวเองเรียนจบเนี่ยเขาก็จะหยุดจากอาชีพนี้จะออกหนิงเชื่อว่าผู้ชายหยุดได้นะถ้าคิดว่าจะออกจากอาชีพเนี่ยเขาทำได้นะคะแต่ผู้หญิงอ่ะมันออกจากอาชีพนี้ยากมากก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะอะไรนะก็น้องเขาก็บอกนะคะว่า เขาไม่ต้องการให้ใครมาทำอาชีพนี้แล้วก็เขารู้ว่ามัน แบบมันเหมือนกับ ขายความเป็นมนุษย์ขายศักดิ์ศรีของความเป็นคนนะคะต้องโดนอะไรหลายๆอย่างแต่ว่ามันเลือกไม่ได้เพราะว่ามันมีอาชีพอื่นทำจริงแต่มันเงินมันน้อยอะเข้าใจไหม เราก็เห็นนะถ้าเกิดสมมติอ่ะเขาไปทำงานอาชีพอื่นวันละ300บาทหรือ500บาทเนี่ยถามว่าพอไหมอะกับการที่เขาต้องส่งบ้านส่งรถนะฮะส่งรถส่งคอนโดค่าที่พักอาศัยนะ แล้วก็ เลี้ยงลูกให้พ่อให้แม่ เฮ้ยมันแบบภาระมันเยอะมากอะกับเงินรายได้เวลา300หรือ500หรือ500บาทหรือเดือนละ10,000 กว่าบาทเนี่ยมันไม่พอแน่นอนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่หนิงไม่ตัดสินนะคะหนิงไม่ตัดสินแล้วไม่ต้องหนิงไม่อยากออกความคิดใดๆทั้งสิ้นแต่หนิงจะให้ผู้ฟังเนี่ย ฟังแล้วคิดกันเอาเองนะคะระหว่างที่หนิงคุยกับน้องเขาเนี่ยนะคะใจเขาเนี่ยจดจ่ออยู่กับรถที่วิ่งไปวิ่งมานะตามถนนพอรถมาเนี่ยคือเขาก็ เตรียมที่จะวิ่งไปโค้งคำนับเพื่อให้ลูกค้ามาใช้บริการหนิงก็คิดว่าหนิงได้ข้อมูลมาเยอะละแล้วก็ เข้าใจความรู้สึกของน้องผู้ชายนะคะที่ต้องมาทำอาชีพแบบนี้หนิงก็เลยบอกน้องเรียกแขกได้นะตามสบาย บอกเลยนะว่าหน้าตาดีมากระหว่างที่เขาแบบวิ่งออกไปปุ๊บเนี่ยนะแค่เขาขณะที่เขาคุยกับหนิงเนี่ยคนที่ขับรถไปมาเนี่ยรู้เลยว่าน้องเขาทำงานอยู่นะเขาก็จอดรถเลยนะพอเขาจอดรถปุ๊บน้องเขาก็วิ่งไปเลยนะพอน้องเดินไปถามคุยกันไม่กี่คำเขาก็เปิดรถไปเลย ก็เป็นนั้นว่าหนิงจบคุยกับน้องเขาแค่นั้นรู้เรื่องละนะคะหลังจากนั้นหนิงก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะตอนนี้ไปเจอน้องผู้ชายคนหนึ่ง อันนี้ก็อายุก็ยังน้อยอยู่นะคะอันนี้ก็พิษโควิดเหมือนกันแต่คนเนี้ยเขาอนุญาตให้หนิงอ่ะอัดคลิปเสียงเขาได้แต่ว่าไม่ถ่ายหน้านะคะ ดังนั้นภาพก็จะมืดๆมัวๆหน่อยนะคะ แล้วหนิงก็การที่หนิงไปคุยกับน้องเขาเนี่ยหนิงให้ค่าเสียเวลาเขานะคะเพราะว่ามันเป็นเวลาทำงานของเขาหนิงไม่ได้ให้มากนะคะแต่ว่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็หนิงไม่รู้ว่าน้องจะมาฟังคลิปพี่หนิงหรือเปล่าถ้าน้องยังฟังอยู่พี่หนิงกราบขอบพระคุณน้องทั้งสองด้วยนะคะที่ให้ข้อมูลแล้วก็ ถือซะว่าเป็นวิทยาทานนะคะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายคนได้เอาไปคิดนะคะ หนิงอยากจะบอกกับทุกคนว่าอย่าตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือคนเลวในความที่คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีมาขายตัวเนี่ยแต่อย่าลืมนะคะว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะเขาทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อลูกของเขาเพื่อคนทางบ้านไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาสู่อาชีพนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่านั้นนะคะทำเพื่อคนข้างหลังนะก็มาฟังน้องคนนี้อีกคนแล้วกันนะคะ คือแบบเราอยากรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาทำงานตรงนี้หรอ เห็นเมื่อกี้บอกว่าเป็นเพราะตกงานเหรอ
ตกงาน ใช่
อ๋อ
คือไม่ได้ทำงานแล้วโดนพักมาตอนนั้นก็เป็นโควิดโควิดผมก็ไม่ได้มายืนนะเพราะว่าโควิดมันแบบว่า คือแบบบ่อนก็ปิดอะพี่เข้าใจปะโควิดมัน
อ๋อเดิมทีทำงานอะไรอ่ะเดิม
เป็นการ์ดในบ่อนอะ
อ๋อจ้ะจ้ะบ่อนขอโทษนะบ่อนที่ไหนในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดอ๋อจ้ะจ้ะอ๋อแล้วก็
ครับเป็นการ์ดใน กรุงเทพนั่นแหละ ใช่ แล้วก็ พอมันเป็นโควิดเงี้ยมันก็ไม่ได้ งานก็หายากก็แล้วเพื่อนเขาก็
อือฮึ
ทักไปหาใน Facebook อะแนะนำมา
อืมอ๋อแนะนำมาเนี่ยเหรอ
ผมใช่ ทำงานอะไรวะทำไม มึงมีตังค์ใช้อยู่วะ ก็
เพราะเราไม่มีเงินใช้ใช่ไหมเราถึงต้องมาทำ
ใช่ก็เลยเพื่อนก็เลยทักหาเออทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ๋อเคยมาทำตรงนี้ป่ะ
ไม่เคยอ่ะ
เป็นครั้งแรกเลยเหรอ
ไม่ครั้งแรกก็มาประมาณคือผมรู้ว่ามันได้ตังค์จริงผมก็เลยมาพี่เข้าใจปะ
อ๋อเหรอเอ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 ออ๋อ
ใช่
ทีนี้ขอถามความรู้สึกจากใจเลยอันนี้ในฐานะที่เราก็คือเป็นคนขายบริการมาก่อนนะ
ครับ
เรารู้สึกยังไงกับการที่ว่าต้องมาทำงานเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ แบบ เรื่องแย่ไหมหรือว่าคือฝืนความรู้สึกของเราไหมอะไรเงี้ย
มันก็ฝืนนะพี่เพราะเราไม่ได้ชอบผู้ชายเราชอบผู้หญิงไง
เอานี่รับทำรับผู้หญิงรับผู้ชายนะ
ผมต้องคือมันต้องไปกับเกย์อะพี่เข้าใจปะ
อ๋อเหรอ
ผู้หญิงก็แบบมันก็มีแต่ว่ามันเขาไม่ได้แบบมามีแบบเหมือนเกย์ก็เกย์คือเขา
อ่าฮะอ่า อ๋อชอบผู้หญิง
ครับผมชอบผู้หญิงผมเป็นชาย
เหรอ
ครับ
แต่เราก็ต้องมาไปกับผู้ชายก็ฝืนความรู้สึกเราอย่างเงี้ยเหรอเหรอ
ใช่ ครับ
แล้วบอกได้ไหมว่ารอบนึงไปนะเท่าไหร่อะ
ถ้าเกิดค่ำๆหน่อยก็500ถ้าเกิดช่วงนี้ก็600-700ประมาณนี้
อ๋อแล้ว
ครับ
ค่าโรงแรมใครออกอ่ะ
เขาเป็นคนออก
เหรอ
ครับ
แล้วมาทุกวันป่ะ
อาทิตย์หนึ่งมา2 ครั้งครับเพราะว่า
ได้งานทุกครั้งที่มาไหม
ได้ทุกครั้งที่มาแต่ว่าผมมีแบบขาประจำนัดอยู่อาทิตย์ละครั้งแต่ได้ทุกวันอาทิตย์ครับ
เหรอ อ๋อเขาให้เงินดีป่ะ
เขาก็ให้1,000
อ๋อก็คือแบบเป็นผู้ชายอะไรเงี้ย
ใช่เขาเป็น
อ๋อ
กระเทยอ่ะ
แล้ว
แต่เป็นสาวสอง
ขอถามนิดนึงเอาเงินไปทำอะไรอ่ะเวลาได้เงินมามีครอบครัวป่ะต้องเลี้ยงดูใครไหม
ไม่มีพี่ผมเพิ่งอายุ20เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ทำไมตัว อ๋อเออ
ครับ
อืมแล้ว มัน
ก็จ่ายค่าห้องกินอยู่ไงพี่เพราะว่า
ห้องที่เราเช่าอยู่ทุกวันเนี่ยเหรอ
เรา ใช่เราไม่ได้ขอใครไง
อืม
เราหาเลี้ยงตัวเอง
อืม ยอมรับว่าคนที่ทำงานเงี้ยต้องใจกล้ามากๆเนี่ยต้องแบบว่า
ถึงมันไม่ดีแต่มันก็ยังดีกว่าเราไปลักขโมยใช่
สุดๆแล้วอะ ลักเล็กขโมยเออเราอันนี้มันก็ถูกนะอืม
ดีกว่าไปส่งยาอะไรอย่างงี้ดีกว่าคิดสั้นมากกว่าเนี้ยอย่างนี้มันก็
อืม
ไม่เท่าไหร่
จ้ะจ้ะอืมก็จริงอะเนาะแล้วคิดว่าจะทำนี้ไปอีกนานไหมอะ
ไม่นานหรอกพี่เพราะว่าผมจะได้ทำงานวันที่10ไง
อ๋อ
10เขาก็เปิดแล้ว
ก่อนหน้าโควิดเคยทำแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
นี่เป็นครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ก่อนหน้าโควิดก็ไปขนยกพงยกผักอะแต่มันเหนื่อยก็ไม่ไหว
อ๋อ ยกผักที่ไหนอะ
สี่มุมเมืองครับ
ปากคลองเหรออ๋อสี่โมงโอ้ยถือว่าทำทุกอย่างเหมือนกันเนาะ
ใช่ก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองอะพี่
คนอะไรเนี่ยคนกรุงเทพหรือคนที่ไหน
บ้านผมอยู่ไอ
อ๋ออ๋อ อุ้ยตัวเองก็สู้เหมือนกันเนาะ
ก็ต้องสู้ดิพี่ไม่มีใครเลี้ยงเราอะ
เออการเราบอกตรงว่าการขายบริการเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบต้องใจแบบสุดๆแล้วนะมันสุดๆแล้วแบบถึงมาทำกันนะ
ครับ
มันไม่ใช่คือเราเป็นผู้ชายด้วยเอาตรงๆเราว่าศักดิ์ศรีของผู้ชายเนี่ยมันมากกว่าผู้หญิงนะในความคิดของเราอะเนาะแล้วนี่เราก็ไม่แล้วตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบผู้ชายด้วย
ใช่
มันก้ำกลืนไหม
ก็ฝืนนิดนึงนะแต่คือเราทำไม่ได้เรา เราเลือกแล้วเราก็ต้องทำอะ
อืมขอถามอีกหน่อยได้ไหมว่าเวลาไปกับแขกนี่คือใครเป็นฝ่ายกระทำเนี่ย
คือผมรับแต่งานรุกคือผมเป็นคนทำเขาผมไม่รับ
อ๋อ
แบบว่าไม่โดนอันนี้ผมรุกอย่างเดียว
อ๋อ ลุกอย่างเดียวนี่เท่ากับว่าเวลาแขกมานี่เราก็ต้องตกลงกันก่อนเนาะ
ใช่เขาต้องถามว่าทำอะไรได้บ้างผมก็บอกผมรุกอย่างเดียวครับ
อืม
แค่นี้ถ้าเกิดเขาบอกเขามารุกเขาก็โอเคพี่ก็คือแบบเหมือนให้เขาไปหาคนอื่นอะแต่ถ้าเขารับเขาแล้วถ้าเขาโอเคก็ขึ้นรถไปเขา
อ๋อเราไม่รับ อืม โอเค อยากบอกอะไรกับสังคมไหมหรือว่าอยากบอกอะไรกับอาชีพตรงนี้บ้างไหมที่เราขณะที่เรามาทำเนี่ยอยากได้ยินน่ะ
เกิด ไอ
ตามความรู้สึกเลยอ่ะ
ถ้าเกิดแบบ ไม่อยากให้มาทำหรอกเพราะว่าถ้าเกิดมีเงินมีงานทำดีก็เก็บเงินไว้ถ้าเกิดมันเดือดร้อนมาจะได้ไม่ต้องมาทำงานอย่างนี้ไง
อืม อืม
ครับ
อืมแล้วถ้าเกิดพี่มาแถวนี้พี่จะเจอตัวเองป่ะจะได้ เผื่อเจอทักทายกันทักทายกัน
มา ไม่รู้อ่ะพี่เพราะวันที่10ตั้งแต่วันที่10 ผมก็ไม่ได้มาแล้วใช่
อ๋อจะไปทำงานแล้วใช่ป่ะอืม
วันที่10เขาก็เปิดปกติ
วันหนึ่งได้กี่รอบเนี่ยอย่างเงี้ย
ผมอ่ะสองรอบไหม
เออ สองรอบพอป่ะ
พอสองรอบก็ได้1,000บางทีก็1,000 กว่า
อ๋อก็ไม่ต้องแบ่งให้ใครใช่ป่ะ
ไม่ต้องครับ
อ๋อเออก็ดีนะ
ใช่
ไม่มีส่วยเหรออย่างเงี้ย
บางทีเขาก็มีแบบเด็กถิ่นเขามาขอ20อะไรเงี้ยเราก็ให้เขาไป
โอ้โห เหรอแล้วก็ให้
ครับ ครับ
อืม โอเค
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดมีอะไรก็ไปบอกเขาได้
เขาอยู่ที่ไหนอ่ะแถวนี้เหรอ
เขาอยู่ศาลาเนี่ยพี่เขาจะนั่งกันประมาณ10
อ๋อ
กว่าคนอ่ะ
เคยเจอแขกงี่เง่าอ่ะ
เคยอ่ะ
เราเคยโดนนะคือแต่เราทำงานที่ญี่ปุ่นเราก็เรียกแขกข้างทางอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเราบางทีเราก็โดนแขกตีแขกทำร้ายไม่จ่ายค่าตัวอะไรเงี้ยมีไหม
คือ ผมไม่เคยอ่ะ
อืม
ส่วนมากเขารู้ไงว่าถ้าเกิดไปกับเด็กแล้วถ้าเกิดแล้วตกลงราคานี้คือแล้วถ้าเกิดทำอะไรเสร็จแล้วแบบจ่ายราคาหนึ่งเขารู้ว่าเด็กจะทำอะไรเขาไง
แขก อ๋อเหรอ
คือ คำพูดต้องเป็นคำพูดพี่
เออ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 
บอกไปแล้วเท่านี้เท่านี้แล้วถ้าเกิดแบบไม่จ่ายเท่านี้เท่านี้เขาก็ต้องโดนเงี้ย
อ๋อเราไม่เคยโดนแขกงี่เง่านะไม่เคยแบบ
ไม่เคยเคยแต่แบบว่า
ค่าตัวไม่จ่ายไม่มีนะ
บอกว่าไม่มีเคยแต่600เงี้ยบางทีก็ลด500 500แล้วแบบ
ยังต่ออีกเหรอ 600นี่ยังต่ออีกเหรอ
ต่อต่อไปเรื่อยๆใช่พี่ ต่อแบบต่อต่อยับอ่ะ
อ๋อ อืมต่อแล้วให้ป่ะ ต่อยับเลยเหรอ
ถ้ามันยับเกินก็ไม่ได้พี่
เหรอ <laughs> เอออย่างนี้ใช่ป่ะ
ผมรู้จักหมดแล้วเนี่ยใช่
อ๋อเหรออ๋อ
คนที่เดินเดินไปเมื่อกี้ผมรู้จักหมดเลย
อืม อ๋อทำงั้นเลยใช่ป่ะ
ใช่
อืมโอเควันนี้ได้งานยัง
ยังครับผมเพิ่งมาใช่
ยังเหรอ อ๋อ
ผมมากับพี่ผมไงพี่ผมไปแล้ว
คนเมื่อกี้ใช่ป่ะที่นั่งมอไซค์ไปอ่ะ
ไม่ใช่คนนั้นผมไม่รู้จักคนนั้นเขาเป็นพม่ามั้ง
อ๋อที่ เฮ้ยจริงดิ
ใช่มันมีพม่ามายืนสองสามคนอ่ะ
โอ
ที่ผมคน้ใส่แว่นไงที่เขามานั่งกับผมตรงเนี้ย
เหรอ
ใช่เขาไปแล้ว
เราไม่เห็นนะแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเราเคยมาทีนึงอ๋อมีพม่าด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้พม่าก็มาทำเนอะ อืมงั้นวันนี้เราโอเคแล้วไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากนะ
ครับ ครับ
ไม่อยากให้เคยคิดว่าอยากให้คนเข้ามาทำงานอาชีพแบบเนี้ยหรือว่าไม่อยาก
ไม่อยากหรอกพี่แต่
แม้แต่ตัวเองก็ไม่อยากทำใช่ป่ะ
ใช่มันจำเป็นนะพี่
อืม
ถ้าเกิดไม่ทำแล้วจะทำอะไรเพราะว่างานเราก็ยังไม่ได้ทำ
อืมแต่อย่างน้อยก็มีเงินกินข้าวทุกวันนะทำตรงนี้
ใช่มันก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นอ่ะผมเอาแบบไม่เดือดร้อนใคร
พันกว่าบาท เออ ส่งพ่อแม่ป่ะ ใช้เงินเปลืองป่ะ
ก็เปลืองอยู่ครับ
ล่ะมันได้คือเดี๋ยว
ใช่ อันนี้คือบอกตรงๆเลยนะผมแบบ
เออเออเออ
เล่นบอลด้วยไงแทงบอลด้วยไงถ้าเกิด ผมบางทีผมไป
อ๋อเออพูดตามจากใจเลยเราอยากฟัง
ผม <laughs> ผมไปกับแขกอย่างเงี้ยผมก็ไปเล่นแต่ก่อนอ่ะพ่อแม่ผมมีตังค์ไงผมเรียนหนังสือผม
อืม
drop ไว้
อืมอืม
แล้วผมเอาค่าเทอมอะมาเล่นแทงบอลอย่างเงี้ยชีวิตผมเลยต้องเป็นอย่างเงี้ย
เหรอ โอ้ยเหรอ
ใช่ ผมเพิ่งอายุ20ผมเรียนอยู่มสอบได้นักกีฬาได้ทุนนักกีฬาผมก็
เหรอ
แม่ผมก็ส่งมาเรียน
อ๋อ เหรอ
เขาส่งตังค์ให้ส่งตังค์ให้ผมก็เอามาเล่นบอล
เรียนม
ใช่ม
เออ แล้วเราเอาเงินไปแทงบอลหมด
ใช่มาแทงบอล
ก็เลยมาทำงานต้องมาทำงานแบบนี้เหรอ
ก็
เออ
คือเขาบอกไม่ฟังอ่ะผมก็ ลักตังค์เขามาแทงบอลทำทุกอย่างอ่ะพี่เพื่อให้ได้ตังค์มาเล่นบอล
โอ้เหรอ
ครับ
โอ้ เออรู้สึกบาปไหมรู้สึกสงสารพ่อแม่ไหม
สารก็จะหาตังค์ได้เนี่ย
แล้วจะกลับไปเรียนต่อไหม
ก็กลับไปอยู่ผม drop ไว้ปีหนึ่งแต่
เหรอ
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปเรียนต่อเลยอ่ะอ๋อ
แต่มันต้องเก็บตังค์ก่อน
อืม
แต่ถ้าเกิดกลับไปผมว่าผมจะเรียนของรัฐบาลไง
ของรัฐบาลนะอันนี้เท่ากับปีหนึ่ง
ใช่ ราชภัฏ
ปี
ใช่ปีหนึ่ง
อืมก็กลับไปเรียนใหม่ได้ไม่เป็นไรหรอกเราอายุเท่าไหร่ก็เรียนได้เนาะ
ครับ
อืม งั้นพี่หนิงไปแล้วขอบคุณมากนะสำหรับข้อมูลนี้ขอบคุณนะ
ครับ ครับ
ก็สู้ๆนะ <laughs> บ๊ายบาย
ครับ
จ้าสวัสดีจ้าจ้า
บอกกับใจไม่ให้รัก ตัดใจจะไม่รักเธออีกคน
ทำไมแสงแดดจ้า แสงแดดจ้ามาก
Baby, a part of me wishes I could do things for you. My naughty heart won't allow me. And let me say again, even though I know it's wrong, I can't help the way I feel about you, baby.
เป็นไรอ่ะเป็นไรเหรอ
เว้ย คุณนั่นลีลา
บุญเลิศ บุญเลิศจ้ะบุญเลิศลีลาศ
บุญเลิศลีลาชอบโชว์ในโต๊ะจีน
กูเคยคิดจะไปเรียนนะบุญเลิศลีลาศอีดอก
อีสัตว์โต๊ะจีนเต็มไปหมดเลยไม่มีแต่เป็นไอ้เต้น เต้นที่ดอกโขก โขกตามโต๊ะต่างๆใช่
ไปได้ยังเนี่ย กูหิวแล้วอีนี่ดอก
อีดอก มาเร็วจะได้แดกกันไหม
ไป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 